ราวของเรากันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเป็นความภาคภูมิใจอย่างมากของคนในวงการบันเทิงกับงานประกาศผลรางวัลสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศอย่างงานประกาศผลรางวัล MAYA TV Award 2025 มายามหาชนปีนี้ค่ะเป็นปีที่ 10 นะกับการประกาศผลรางวัลอันทรงเกียรติที่หลายๆคนเนี่ยขนานนามให้ว่าเป็นรางวัลที่มาจากเสียงมหาชนโดยแท้จริงเพราะเราร่วมกันเปิดโหวตนะคุณผู้ชมแฟนคลับและคนที่รักศิลปินเนี่ยร่วมโหวตกันเข้ามาหลังจากนั้นค่ะก็มีการตัดสินนะว่าใครได้รับรางวัลนี้จากเสียงของมหาชนล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกความภาคภูมิใจเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีนะซึ่งต้องบอกว่าในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีดาวรุ่งนะดาวรุ่งชายดาวรุ่งหญิงเนี่ยปรากฏและเจิดจรัสอยู่บนวงการบันเทิงอีกหลากหลายคนเลยและในปีนี้กับงานประกาศผลรางวัล MAYA TV AWARDS 2025 มายามหาชนฝ่ายชายดาวรุ่งฝ่ายชายได้แก่ น้อง kengharit ค่ะส่วนดาวรุ่งฝ่ายหญิงค่ะได้แก่น้องฟิล์มรชานันท์นั่นเองค่ะขอแสดงความยินดีกับคู่นี้ด้วยนะคะก็เรียกว่าแพ็คผนึกกำลังสำคัญค่ะฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมาครอบครองกับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีนะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าเป็นการยกระดับการเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมวงการบันเทิงไทยนะคะเราจะเห็นน้องๆแต่ละคนเนี่ยพัฒนาศักยภาพพัฒนาฝีมือให้กับแฟนๆได้เห็นเรื่องของการเติบโตของน้องๆในวงการบันเทิงฝีไม้ลายมือการแสดงน้องๆเนี่ยตั้งใจและเขาเรียกว่า present ออกมาอย่างเต็มที่สวมบทบาทนั้นๆได้อย่างเต็มที่อ่ะเริ่มต้นกันก่อนคุณผู้ชมกับน้อง kengharit นะคะเราจะเห็นฝีไม้ลายมือการแสดงของน้องค่ะในภาพยนตร์หลายๆคนคงจำได้วิมานหนามโอ้โหตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนจับตามองเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาวรุ่งของวงการบันเทิงไทยและหลังจากนั้นค่ะซีรีส์เรื่องนี้นะคะเขมจิราต้องรอดก็เรียกว่าแจ้งเกิดและทำให้หลายๆคนเห็นฝีมือการแสดงของน้อง kengharit ได้ทุกมิติเลยทำให้น้อง kengharit ค่ะถูกจับตามองและน้อง kengharit นี่แหละคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล MAYA TV AWARDS 2025 มายามหาชนสาขาดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมแห่งปี และน้องก็ได้รับรางวัลนี้และน้องก็บอกนะคุณผู้ชมค่ะว่าน้องภูมิใจมากๆกับรางวัลนี้กับความตั้งใจของน้องที่น้องตั้งใจเรื่องของการทำงานเป็นอย่างดีและที่สำคัญมากไปกว่านั้นน้องนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องการพัฒนาและยกระดับซีรีส์ที่น้องเล่นรวมไปถึงวงการบันเทิงเนี่ยให้ทัดเทียมกับต่างชาติด้วยความรู้สึกของน้อง kengharit เป็นอย่างไรบ้างกับการรับรางวัลนักแสดงดาวรุ่งชายแห่งปีประจำปี 2025 ฟังจากปากน้อง kengharit กันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผม kengharit ครับ ก็ วันนี้ ขอบคุณมายาอวอร์ดมาก ๆ เลยครับ ที่ มอบรางวัล Rising Star Male of the Year ให้เก่งครับผม ก็ จริง ๆคำว่า Rising Star เป็น สิ่งหนึ่งที่เก่งรู้สึกภูมิใจมาก ๆ แล้วก็ดีใจที่ ได้เกียรติแบบเรียกว่า Rising Star เก่งรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ ดีมาก ๆสำหรับน้องใหม่ในวงการบันเทิงของเก่งมาก ๆ เพราะว่าซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเก่งฮะ แล้วก็ภูมิใจมาก ๆ ก็ เก่งเชื่อว่าในอนาคตเก่ง จะ พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆฮะทั้งในจอแล้วก็นอกจอด้วยครับ ขอบคุณทางมายาอวอร์ดมากๆครับ แล้วก็ที่สำคัญ ขอบคุณ partner ของผม ขอบคุณพี่ๆน้องๆในดูมันดิครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับที่มาอยู่ที่นี่แบบมาให้กำลังใจรวมถึงทางบ้านด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับดาวรุ่งชายแห่งปีอย่างน้อง kengharit ค่ะก็รอติดตามผลงานใหม่ๆรอติดตามโปรเจกต์ใหม่ๆของน้อง kengharit ได้เลยค่ะมาทางที่ฝั่งฝ่ายหญิงกันบ้างนะคุณผู้ชมค่ะนักแสดงในวงการมีหลากหลายท่านเรียกว่าแจ้งเกิดในวงการและหลายๆคนก็บอกว่าแต่ละคนเนี่ยฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาจริงๆใช่ค่ะต้องบอกว่าวงการบันเทิงไทยเนี่ยนะเราอ้าแขนรับสาวๆนักแสดงค่ะแต่ละคนตอนนี้เนี่ยโอ้โหฝีไม้ลายมือสุดยอดจริงๆเรียกว่าน้องๆเนี่ยตั้งใจเรื่องการทำงานได้ดีมากๆและอีกหนึ่งนางเอกสาวค่ะคุณผู้ชมขาเรียกว่าเป็นดาวรุ่งของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้สาวคนนี้เข้าวงการมาสักพักหนึ่งแล้วโชว์ฝีไม้ลายมือเล่นซีรีส์หลายเรื่องก็ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆแต่เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมขาต้องบอกว่าเธอเนี่ยไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะคะและเธอก็คว้ารางวัลดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีมาครอบครองจากผลงานค่ะซีรีส์เรื่องพลูโตนิทานดวงดาวความรักนั่นเองนะคะและเรื่องนี้ก็เรียกว่าแจ้งเกิดน้องฟิล์มรชานันท์แบบเต็มตัวเลยทีเดียวและที่สำคัญไปมากกว่านั้นน้องฟิล์มรชานันท์ค่ะเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวนะที่ตั้งใจมากๆและน้องได้บอกกับพี่เล็กซี่ไว้บอกว่านี่เอาจริงๆเลยนะเมื่อตอนปีก่อนเนี่ยน้องเคยมาร่วมงานเป็นแขกผู้มีเกียรติมาร่วมในงาน MAYA TV AWARDS ในปีก่อนนะคะและในปีนี้น้องเป็นผู้ได้รับรางวัลน้องรู้สึกดีใจมากๆกับการได้รับรางวัลดาวรุ่งหญิงแห่งปีประจำปี 2025 ความรู้สึกของน้องฟิล์มรชานันท์น้องจะรู้สึกอย่างไรบ้างกับการรับรางวัลดาวรุ่งหญิงแห่งปีไปฟังจากปากน้องฟิล์มรชานันท์กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
และขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ดาวรุ่งหญิงแห่งปีนั่นเองค่ะ
โอ้ยขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
จะเป็นใครไปไม่ได้
นอกจาก <laughs> ขอบคุณมาก
น้องฟิล์มรชานันท์ของเรานั่นเอง
ๆ เลยค่ะขอบคุณนะคะ
นะคะความรู้สึกเป็นไงบ้างคะน้องฟิล์มคะ
โอ้ยดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลดาวรุ่งหญิงแห่งปี ปกติจะเห็นแต่รุ่นพี่ที่เขาได้รับ มาวันนี้ตัวเองรับเองก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าผลงานมันประจักษ์และผลงานทำให้ทุกคนได้เห็นถึงพัฒนาการการแสดงของหนูด้วย
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ดีใจมากเลย
ยากไหมคะกับการถ่ายทำซีรีส์ในแต่ละเรื่อง
ค่อนข้างท้าทายดีกว่าค่ะ แต่ละเรื่องแต่ละ character ก็ท้าทายไม่เหมือนกัน แตกต่างกันออกไป
ยากยังไงบ้าง
อืม ฟิล์มว่าอาจจะอยู่ที่วัตถุดิบที่เรามีกับที่ตัวละครมีไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเรื่องไหนที่มันต่างมากๆเราก็ต้องยากที่เราจะต้องหาวัตถุดิบใหม่ๆในการถ่ายทอดตัวละครออกมา
เรื่องฝีมือการแสดงเนี่ยหลายๆคนได้เห็นประจักษ์ในซีรีส์อยู่แล้วแต่อีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆลมใต้ปีกและพลังจากแฟนคลับด้วย
ใช่ใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะ
นะคะอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับบ้างคะ
ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รักที่ฟิล์มเป็นฟิล์มมาเสมอ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนฟิล์มตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงวันนี้นะคะ ที่ฟิล์มได้รับรางวัล ฟิล์มคงจะไม่มีวันนี้มายืนตรงนี้ไม่ได้ ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไป ถ้าขาดการสนับสนุนจากแฟนคลับทุกๆคนไปค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
คือต้องบอกว่าตอนนี้ฟิล์มไม่ได้ดังแค่ในประเทศไทยแล้วใน part ของ inter fan หลายๆคนก็หลงรักแล้วก็ชื่นชอบดาวรุ่งหญิงคนนี้แล้ว
โอ้ขอบคุณ
อยากจะบอกอะไรกับ inter fan บ้างน้องฟิล์ม
For Interfan, I hope you take a good care yourself until we meet.
เราจะได้เห็นโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรของ filmrachanun บ้างคะ
ก็จะมีในส่วนของปีนี้นะคะ จะมี Girl Rules ค่ะ กฎหลักห้ามรักเธอ ซึ่งเล่นกับ partner ของเราคือพี่น้ำตาลค่ะ แล้วก็ยังมีนักแสดงเพื่อนๆอีกมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นมิวเลิฟวิวมิมค่ะก็ฝากด้วยนะครับ
โอ้โหเรียกว่าเป็นการรวมตัวสุดพิเศษเลย
ใช่เป็นการรวมตัวตัวแสบสุดๆเลย <laughs> ป่วนแน่นอน
นี่ ป่วนแน่นอน ได้ถ่ายไปบ้างยังคะ
5 คิวแล้วค่ะ
เป็นไงบรรยากาศในการถ่ายทำจับปูไหมคะ
สุดยอด สุดยอดยิ่งกว่าจับปูกระด้งมีเท่าไหร่
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะน้องฟิล์มคะ
น้องฟิล์มคาดว่าน่าจะเป็นต้นปีหน้าค่ะ น่าจะเป็นต้นปีหน้าใช่
ต้นปีหน้าได้ดูแน่นอน
ตอนนี้ทางเบื้องหลังทางกองถ่ายก็กำลังเร่งถ่ายกันอยู่
พูดถึงคู่ partner เรานิดนึงดีกว่า พูดถึงน้ำตาลนิดนึงค่ะ
ก็ดีใจมากๆที่ได้พี่เป็น partner เพราะว่าการเล่นซีรีส์การเล่นละครนะคะ ถ้าเราได้มี partner ที่ดี มันจะเป็นผลดีต่อตัวเรามากๆ เพราะว่าการส่งต่ออารมณ์อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งฟิล์มโชคดีมากๆค่ะ ที่เป็นพี่น้ำตาล
นี่แหละค่ะดาวรุ่งหญิงแห่งปี filmrachanun ขอบคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ฝั่งฝ่ายชายน้อง kengharit ฝั่งฝ่ายหญิงค่ะ น้องฟิล์มรชานันท์คู่นี้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ นักแสดงดาวรุ่งฝ่ายชาย นักแสดงดาวรุ่งฝ่ายหญิงที่ โอ้โห ฝีมือการแสดงนี่บอกว่าจัดเต็มรวมไปถึงค่ะ ปีหน้า 2026 เราจะได้เห็นโปรเจกต์ใหม่ๆ ของน้อง kengharit โปรเจกต์ใหม่ๆ ของน้องฟิล์มรชานันท์อย่างแน่นอน ฝากด้วยนะคะ ติดตามผลงานของ 2 ดาวรุ่ง จากเวทีการประกาศผลรางวัล MAYA TV AWARDS 2025 มายามหาชน เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่การันตีความสำเร็จของน้องๆ เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ทำให้เราได้เห็นพัฒนาการของน้องๆ ถึงความตั้งใจในการทำงาน และรางวัลเหล่านี้ค่ะ เป็นรางวัลที่ทำให้นักแสดงในแต่ละคนหรือคนในวงการบันเทิงเนี่ยกระชุ่มกระชวยหัวใจ มีกำลังใจในการทำงานสร้างสรรค์ผลงานดีๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ในเรื่องต่อๆไปนั่นเอง ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงดาวรุ่งชาย ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงดาวรุ่งหญิง น้อง kengharit และน้องฟิล์มรชานันท์กับงานประกาศผลรางวัล MAYA TV AWARDS 2025 มายามหาชน ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าขอแสดงความยินดีกับดารานักแสดงศิลปินทุกท่านที่ได้รับรางวัลไปครอบครองด้วยนะคะ